สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาที่ร้าน เป็ดพะโล้นายนัทนะครับ ซึ่งเป็นร้านที่เปิดใหม่ อยู่หน้าโรงเรียนราษฎร์นิมิตร ตำบลคุ้งลาน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่มาที่ร้านนี้ก็เพราะว่า ได้ข่าวมาว่าร้านเนี้ยเขาเคยเป็นเชฟมาก่อน และก็อยากจะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเอง ก็เลยมาทำร้านอาหารอยู่ข้างทางก่อนนะครับ คุณภาพเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยนะครับ เมนูเป็ดนะครับ เริ่มต้นที่ 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าเป็ดของเขาเนี่ย กับอาหารที่เขาทำเนี่ย เป็นยังไงคุ้มค่ากับราคาที่เรากินหรือไม่ไปดูกันเลย
วันนี้ทำ4เมนูครับ
เยอะ โอ้
ครับมี ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ดนี่น้ำจิ้มนี่
ครับเป็นน้ำจิ้ม สูตรเฉพาะครับผม
สูต รเฉพาะ
แล้วก็เป็นบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งอันนี้ก็บอกว่าขายดีอยู่
ครับราดน้ำแดง ครับ
อันนี้40 40 40 40อันนี้นี่อะไรนะ
ครับ เส้นเล็กเป็ดครับผม
เส้นเล็กเป็ด
เล็กเป็ด
อ๋อใส่เป็นน่องนี้เหรอ
ครับ แล้วก็นี่ กะเพรานะครับ
กะเพราเป็ด
ยอดนิยมที่ร้าน
กะเพราเป็ดนี่ก็เป็นกะเพราเป็ดสูตรโบราณนะฮะ
ครับผมใช้พริกแห้งครับผม
ใช่ไหม อ่า
จะใช้พริกแห้งผัด
ใช่
ครับผม เพราะจะได้หอมกว่าพริกสด
อ่า ในนั้นนี่เขาเคยเป็นเชฟแล้วก็เคยเป็น ทำงานร้านอาหาร
ครับ
นะฮะ
ก็เป็น
นานแล้วล่ะ
ครับก็เป็นเชฟอยู่เกาะพีพีภูเก็ตนะครับโคราชนครนายกปราจีนมีไปหมดนะครับ
โอ้ยก็เรียกทำให้ฝรั่งกินอ่ะ
ครับ ก็
เนี่ย
ทำหลายปีแล้วตอนนี้ก็อยากมาเปิดร้านตัวเองมั่ง
นะวันนี้
ลองทำดูครับ
สูตรนี้คิดเอง
สูตรคิดเองครับ
ครับ
สูตรคิดเองทำเอง
มั่นใจได้เลยครับว่าเชฟคิดไม่ใช่ว่าอยู่ๆไม่มีอะไรทำจะมาทำขายไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้ก็เชฟเขาคิดเขาเรียนมา
ครับ
เขามีสูตรเฉพาะของเขาครับ
คิดสูตรแต่น้ำตุ๋นน้ำก๋วยเตี๋ยวเลยครับ เป็ดเลือกต้องเลือกคุณภาพดีๆ ถ้าเลือกคุณภาพดีเป็ดจะไม่เหม็นสาบนะครับ
นี่มันเป็นเทคนิคด้วยเนาะ
ครับ แล้วอยู่วิธีการตุ๋นก็จะไม่เหม็นสาบ
ไม่ได้
เพราะตอนนี้ลูกค้าส่วนมากก็จะกินแบบ กลัวเหม็นสาบไม่กล้ากินเป็ดนะครับแต่มาร้านนี้ครับลูกค้าติดใจทุกคน
โอ้แต่ไม่สาบเลยอ่ะ มัน อร่อยอร่อยนะให้เยอะด้วย
กินไม่ลง
กินถูกเลยเนี่ย <laughs> เอากินข้าวยังกินด้วยกันนะ
เออ ตามสบายเลยครับ
ดีอยู่แล้วขายดีอยู่แล้ว
ได้ตะเกียบให้
เดี๋ยวนะ
นี่ไง
ได้อ๋อ
ไม่ไปเขาไม่ใช้
เราคุยไปเรื่อยๆก่อนคุยเรื่องอะไร
อ๋อ
สูตรคิดเอง
ครับ
อืม
ส่วนน้ำซุปนี่ก็เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวครับผสมน้ำพะโล้
อืม
นะครับน้ำพะโล้ที่ตุ๋นเอง
อืม
เป็นสูตรเหมือนกัน
อืม เครื่องเทศเยอะเลยใช่ไหม
ครับใช้เครื่องเทศเยอะครับ
อืม เยี่ยม
ถ้าเครื่องเทศน้อยเนี่ยเป็ดมันจะเหม็นเหม็นออกเป็นสาบ เราต้องดับกลิ่น ครับ
ไอ้ตรงนี้มันตั้งอยู่ตรงไหนโรงเรียนหน้าโรงเรียน
อยู่หน้าโรงเรียนราชนิมิตรนะครับ
ราชนิมิตรอำเภอบางปะอิน
อยู่ซอย อำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับอยู่ตลิ่งชัน
โอเค
อำเภอตำบลตลิ่งชัน
โอ้เดี๋ยวนี้หาไม่ยากแค่ปัก location
ใช่ครับ
นะฮะอยากมากินเนี่ย อาหารเรียกว่าอาหารจากเชฟนะครับราคา40 บาทแล้วก็ดูเป็ดเน้นๆเป็ดทำใหม่สดทุกวันเลย
ครับ มันเป็นร้านข้างทางครับแต่คุณภาพของโรงแรมเลยครับ
อ่าใช่ใช่เพราะถ้าเชฟทำเนี่ยเขาก็คำนึงเรื่องความสะอาดใช่ไหมเป็นหลัก
อ่า การันตีได้เลย ครับผมครับ
อืม
ต้องคลีนทุกอย่างครับต้องไฮยีนด้วย
อืม อืมอืมไฮยีนแปลว่าอะไรฮะ
ครับ อ่าสร้างทำความสะอาดอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ
อาหารต้องสะอาด
อ่าอันนี้เป็นศัพท์ทางเทคนิคของทางเชฟอะฮะ
ครับ
นี่ก็เดี๋ยวเมนูหน้านะฮะเขาก็จะคิดค้นสูตรข้าวมันเป็ด
ครับตอนนี้กำลังคิดสูตรอยู่ครับก็จะทำข้าวมันเป็ดกับลูกชิ้นเป็ด
อ่า นี่โอ้ลูกชิ้นเป็ดด้วย
ครับ
โอ้ลูกชิ้นเป็ด
โอ้ โหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ก็ไหนๆก็ขายเป็ดแล้วก็จะทำทุกอย่างของเมนูเป็ด ครับ
อืม
คิดได้ยังไงอะลูกชิ้นเป็ด
ตอนนี้ ไม่รู้เชฟก็อย่างทำได้หมดอ่ะ
เออ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ก็คือว่า
คิดสิ่งที่เขาไม่ทำไงฮะ
อืมอืม
เราต้องทำ
อืม
สิ่งที่แปลกๆเพราะทุกวันนี้ เห็นลูกค้ากินอะไรแบบแปลกๆอะไรเงี้ยใช่ที่ไม่มีชื่อแปลกๆอะไรเงี้ย
ยังไม่มีฮะ
ตอนนี้ยังเป็นร้านเล็กๆอยู่นะฮะ
ครับ
ร้านริมข้างทางอยู่ก็ เชื่อมั่นเลย เดี๋ยวต่อไปขยับขยายร้านแน่นอน
ครับอีกไม่กี่เดือนครับก็จะทำเป็นร้านใหญ่
อ่ะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับตอนนี้ ข้างทางจานละ40 บาทแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นร้าน ที่มัน มีค่าเช่าค่าอะไร
ราคาเดิมครับ
แพงขึ้น เหรอฮะ
ขายราคาเดิม
ขายราคาเดิมอ่ะโอ้โห
ครับขายละ 40 บาทเหมือนเดิม
ใจถึงมาด้วยเว้ย
เพราะส่วนมากลูกค้าเคยมากิน40 บาทก็จะขาย40 บาทตลอด
เหรอฮะโอ้โห
ครับแต่เราจะขึ้นราคาแล้วก็จะทำให้เสียลูกค้าเรา
เยี่ยมโอ้โหแล้วมันจะคุ้มกันไหมเนี่ย
ครับ
แล้วก็ดู
คุ้มครับ คุ้มคุ้มเพราะว่าต้นทุนทุกอย่างเราทำเอง นอกจากเป็ด
อ๋อ อ่า
นอกจาก
โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
วัตถุดิบเป็ดอย่างเดียว
เยี่ยม
ไม่ได้มีจ้างลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้จ้างลูกน้องครับทำกันสองคน
อืม
เดี๋ยวต่อไปร้านใหญ่ก็อาจจะจ้างเพิ่มขึ้น
อืม
อาหารก็จะเร็วขึ้นนะครับ
โอ้ยระดับเชฟทำเนี่ยร้านใหญ่แน่นอน
ตอนนี้ทำเองเสิร์ฟเอง
ตอนนี้ก็มีเท่าที่เห็นก็มีโต๊ะประมาณ 5-6 โต๊ะ
5-6 โต๊ะครับ
ครับ แล้วช่วงนี้มันโควิดด้วยนะฮะต้องมีระยะห่างก็เลยต้อง
ครับ
ระยะห่างหน่อย เป็ดนี่
อร่อยอร่อย
ตุ๋นกี่ชั่วโมงฮะ
เป็ดนี่ตุ๋น ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงครับ
อืม
แล้วก็เครื่องในนี่ตุ๋นประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แต่นี้สูตรเฉพาะอะไรเนี่ยก็ไปลองค้นคว้าเอาเองฮะ
ครับ
นะฮะ
น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มเด็ด
น้ำจิ้มนี่ใช้พริกสด
เออ
พริกสดกระเทียมครับปั่น
อืม โอ้ย ชอบไปดิ เราเป็นคนชอบกินผัดกะเพรา
<laughs>
อืม อร่อยจริงๆนะ
เห็นไหมโอ้
อืมอร่อยนะ อืม
นี่ 40 บาท ข้าวหน้าเป็ด
เนี่ย อันนี้จริงๆก็ทำแบบนี้นะครับไม่ทำถ่ายอย่างเดียวทำ
อืม
ให้ลูกค้าก็ขนาดนี้
อืม
ก็ส่วนมากลูกค้ามาก็ค
กำลังจะถามเลยื
อลูกค้าส่วนมากจะทานเยอะ
นะฮะ
ไปทานเยอะก็จัดให้เขาเยอะหน่อย
อ่า
คือเขากินหนึ่งอย่างเขาอิ่มเลยแล้วกลับบ้านได้เลยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมก็ นี่ขายของมีคุณธรรม
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาอุดหนุนกันหน่อยนะครับมาช่วยกันนะฮะยุคโควิดตอนนี้ก็ สามารถสั่งเป็นไลน์แมนไปส่งได้ในระยะใกล้ๆ
ครับ
นะฮะ ตอนนี้มีผลไม้ขายด้วยนะครับอยู่ข้างๆร้านในนัดนี่ แม่ค้าน่ารักเชียว
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ต่อด้วยผลไม้ได้
ใช่ผลไม้ตบตูบ
ครับผลไม้สด สดทุกวันเหมือนกัน
ครับ มีที่เท่าที่เห็นนะครับมีแก้วมังกรส้มมะละกอมะม่วง
ปูมะม่วง
นะ ก็ผลไม้ตามฤดูกาลนะฮะเขาบอกว่ากินผลไม้ต้องกินตามฤดูกาล ใช่ไหมฮะเพราะไม่งั้น มันจะมียาฆ่าแมลงนะฮะ
ได้ไหมพี่แป๊ะ
ได้
ได้อยู่แล้วอร่อย
กะเพราเนี่ยปกติคนที่มาเนี่ยบางทีเขาจะเอาเผ็ดกว่านี้
อืม
เผ็ดนี่เป็นกะเพราคนละอย่างกับที่ร้านนัดไอ้ร้านนั่นไง
อันนั้นกะเพราพริกสดอันนี้กะเพราพริกแห้ง
ใช่ อันนี้พี่แห้งเป็นกะเพราดง
โบราณ
กะเพราโบราณจริงๆไม่ใส่ซอสไม่ใส่น้ำมันหอย
อื
ไม่ใส่แบบ
ม
เกลือพริกไทยน้ำปลา
อืม
แบบโบราณจริงๆไม่ใส่ของพวกนั้นเลยแล้วก็ผัดแห้ง
อ๋อพี่หนาจะถนัดผัดอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่เรื่องวัตถุดิบอ๋อทำได้หมดเลย
ได้ ทำได้หมด ได้ ค่ะทำได้หมดทำได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ทำได้หมด
อ่าฮะ
แบ่งหน้าที่กันทำคนละอย่างค่ะ
แต่นัดไม่เป็นคนปรุงคนทำ
อ่า
ค่ะปรุงน้ำค่ะ
น้ำ
เป็นคนทำน้
มาอุดหนุนกันได้นะครับที่ร้าน เป็ดพะโล้นายนัท จังหวัดพระนครศรีอยุธยารายละเอียดยังไงก็ดูใต้คลิปแล้วกันนะฮะกดลงไปดูใต้คลิปนะครับจะมีรายละเอียดบอกตำแหน่งที่อยู่ location นะครับ สวัสดีครับ